อ่ะ อันเนี้ยหยดให้ดูเลยนะ เพราะว่ามีคนทักมาในข้อความบอกว่ามดไม่แดก แรงมาก ตัวเนี้ยเป็นตัวกำจัดมดของ Anti Ant นะครับ เบียร์รีวิวไปหลายรอบมากๆ แล้วตัวเนี้ยใช้งานดีจริงๆ เบียร์ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามดบ้านเขาเป็นแบบไหน แต่ว่ามดบ้านเบียร์จะเป็นตัวเล็กๆ สีแดงๆ แบบนี้เขากินดีมากๆ ตัว Anti Ant รุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นเหมือนเข็มฉีดยาใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาทำแบบใหม่ขนาด 50 กรัม อันเนี้ยหยดได้เป็นร้อยหยดเลย แล้วก็มีฝาปิดให้ ก็คือไม่ต้องกลัวหก วิธีการหยดนะครับแนะนำให้หยดตรงทางที่มดเดินนะ หยดๆแบบเนี้ยมดจะรุมกินแบบนี้เลยใช้งานจริงนะครับหยดแค่
เวลา
1-2 หยดพอนะ แต่ถ้าเกิดมดเยอะมากๆหยดแบบเนี้ยคือหยดได้นะทุกคนไปหยดให้ดูนะว่าเวลาหยดไปเนี่ยมดมารุมกินเลย ถ้าบ้านมีสัตว์เลี้ยงนะครับถ้าเกิดหยดไว้แล้วหมาแมวเผลอไปเลียกินเนี่ยไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเอาขวดไปแทะเล่นแล้วกินไปทั้งขวดเนี่ยอันนี้ไม่แน่นะ ก็แนะนำให้เก็บไว้ที่สูงนิดนึง ส่วนตัวเจลกำจัดมดนะครับจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นแต่รสชาติน่าจะหวานนะเพราะว่ามดชอบมากๆหลอดจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่ก็คือสามารถหยดได้มากกว่า100หยดแน่นอน
ตัว
ตัวนี้พอหยดไปมดกินจะว่ามดจะตายจะหายไปช่วงนึงนะครับแต่มดเนี่ยมันกำจัดให้หมดไปจากบ้านเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับทุกคนแต่จะช่วยให้หายไปได้ช่วงนึงมาอีกก็หยดอีกตัวนี้มีพิกัดในตะกร้านะครับลองจิ้ม
มัน